ขณะนี้เรากำลังเตรียมปลูก ปลูกเห็ดฟางนะคะ นี่เรากำลังเตรียมประมาณหกตะกร้า ซื้อเชื้อมานะคะ อีกกี่วันได้กินเนี่ย เขาบอกไหม ดูในใบอ่ะ ห้าหกวัน ประมาณห้าหกวัน กำลังเตรียมปลูกเห็ดฟางนะคะ นี่เตรียมตะกร้าเตรียมฟาง หัวเชื้อ เดี๋ยวต้องมาดูตอนต่อไปนะคะว่าเห็ดจะงอกสวยงามหรือเปล่า สวยงามเหมือนคนปลูกหรือเปล่า
ไปเลยไปเลย
หรือว่าคนนั่งดู